อ่า เอ็ม ที ดี Trader สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะ วันนี้เรามีคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่นะคะ มานำเสนอเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เพื่อใครสนใจ ใครที่ยังไม่มีระบบเทรดที่ชัดเจน และยังไม่สามารถทำกำไรได้ในตลาดเนาะ เอ่อ ระบบเทรดนี้เนี่ย เรา เรา เรามีการ forward test โดยการที่เราไปใช้เทรดกองทุนนะคะ แต่ระบบเทรดเนี้ยสามารถใช้เทรดพอร์ตส่วนตัวได้ นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเทรดกองทุนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ โดยที่เรา forward test ในการเทรดกองทุนเนี่ย เราสามารถสอบผ่านได้ภายในหนึ่งวัน ทำกำไรได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วย win rate เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใน สไลด์ถัดไปเนาะว่า เออ เป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ อันนี้เลย อันนี้ อันนี้เลยจะเป็นคอร์สใหม่เลยที่เราเพิ่งเปิดเนาะ ถ้าใครสนใจก็ สามารถแอดไลน์ที่ทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ สอบถามไปทางไลน์ได้เลย ก็จะมีแอดมินเนี่ยคอยตอบ ทุกๆท่านอยู่นะคะ เอ่อ อยากจะบอกแอบ แอบกระซิบนิดนึงว่าห้ามพลาดเลย ใครที่ยังไม่ได้มีระบบเทรดหรือว่าอะไรห้ามพลาดคอร์สนี้เลยเด็ดขาด แล้วคุณจะรู้ว่าแบบ เอ้ย มันไม่ได้ง่าย ไม่ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด อ่า การเทรดมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ โอเค เรามาย้อนดูกันเนาะอันนี้คือวันที่เราสอบนะคะ ที่เราไป forward test กับระบบหลังจากที่เรา back test มาแล้วเนี่ย ประมาณ สี่ร้อย กว่าครั้งเนี่ย win rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับการ back test นะคะ แต่ว่าณวันที่เราเทรดจริงเนี่ย ด้วยอาจจะ หนึ่ง ตลาดเป็นใจหรืออะไรก็ตามแต่เนาะ win rate เราเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราผลกำไรของเราเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะ average win เราอยู่ที่ สี่ร้อย กว่า average loss เราอยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่านะคะ ก็คือ พอเวลามันไม่เข้า เข้าไปแล้วมันไม่ไปอ่ะ เราก็ต้องคัด หมายถึงว่าคัดกำไรมันก็เลยดูน้อยกว่าเวลา loss นะคะ แต่เวลาที่ได้เยอะก็คือได้ เต็มๆนะคะ ทีนี้ก็มาดูนะคะ กราฟจะเห็นได้ว่าวิ่งปู๊ตรงขึ้นไปเลย แปดเปอร์เซ็นต์ เราได้มาทั้งหมด แปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูวันที่เริ่มเทรดเนาะ start trade period วันที่ สิบเก้า นะคะ วันที่จบเทรดก็คือวันที่ สิบเก้า นั่นหมายความว่าวันเดียวเราสามารถสอบผ่านได้เลยนะคะ อันนี้คือ forward test ที่เราให้ดูเนาะ โอเค อยากจะบอกว่าไม่อยากจะให้พลาดเลย ไม่อยากจะให้พลาดคอร์สนี้เลยค่ะ นะคะ ราคาก็สมเหตุสมผลเนาะ เรามี เอ่อ ทีมงานคอยช่วยดูแลให้ตลอดนะคะ แล้วก็มีห้องส่งสัญญาณให้ด้วยว่าถึงจุดเข้าตรงนี้แล้วนะ คู่นี้คู่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีห้องส่งสัญญาณให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันสไลด์ถัดไปดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็น profit share profit ที่ได้มานะคะ ไปเอาแรกเนี่ย เอ่อ ของเราเนี่ยลืมบอกไปว่าเราสอบของ Funding Pips เนาะ Funding Pips เนี่ยมีข้อดีของเขาของเขาคือเขาหลังจากสอบผ่านแล้วเนี่ย เอ่อ เทรดไปห้าวันเนี่ย สามารถถอนเงินได้เลยไม่ต้องรอ สามสิบ วันเหมือนพอเหมือนที่อื่นๆนะคะ เอ่อ ไปเอาแรกเนี่ยเราก็เลย save หน่อย เพื่อที่จะเอาค่าสอบคืนเนาะ ก็จะได้มาอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าเหรียญนะคะ ส่วนไปเอาล่าสุดนะคะ เมื่อล่าสุดเลยเนี่ยค่ะ เพิ่งถอนมาได้ สองหมื่นสี่ สี่ร้อย กว่าเหรียญนะคะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าระบบเราทำเงินได้จริงๆได้ได้ทุกวัน เก็บไปวันละ เก็บไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วทำได้นะคะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดด้วยประการทั้งปวงเนาะ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ เรียนยังไง เรียนสดนะคะ ผ่านกลุ่มปิด Facebook นะคะ ก็คือจะเริ่มเรียนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ก่อนเป็นรุ่นแรกนะคะ เพราะงั้นใครที่สนใจก็รีบสมัครมาเนาะ แล้วก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครได้ที่ แอท เอ็ม ที ดี trader นะคะ โดยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ แอท เอ็ม ที ดี trader ได้เลยเนาะ สอนอะไรบ้าง สอนระบบเทรดที่ใช้งานได้จริง เมื่อกี้พิสูจน์มาให้เห็นละ มีหลักฐานให้ดูแล้วเนาะ ผ่านทั้ง backtest มาประมาณ สี่ร้อย กว่าครั้งที่ backtest มา หมายถึง สี่ร้อย กว่าออเดอร์นะคะ แล้วก็ forward test มาแล้ว อย่างที่เห็นไปเมื่อตะกี้เนาะ ว่ามันใช้งานได้จริงนะคะ ระบบที่สอนเนี่ยเป็นระบบที่เข้าใจง่ายมากนะคะ เอ่อ มีใช้จุดเข้าโดยการใช้ indicator ที่เรา เอ่อ ใช้ประสบการณ์ แล้วก็เสียเงินกับมันมา หมายถึงว่าเทรดทั้งเทรดเสียเทรดได้เทรดเสียเทรดได้เนี่ยมาเยอะกว่าจะกลั่นกรองออกมาเป็นระบบนี้ให้ทุกๆท่าน ให้นักเรียนทุกคนได้เข้ามาเรียนกันเนาะ มือใหม่เองเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้ง่าย และอีกอย่างคือเทรดเป็นเวลานะคะ เน้นเทรดเฉพาะคู่ดัชนี ยู เอส สามสิบ NASDAQ เอ็น เอส ร้อย จี อาร์ สามสิบ หรือ ดี อี สามสิบ เท่านั้นนะคะ เราจะไม่เทรด เราจะไม่เทรดทอง เพราะทองมันผันผวน หนึ่ง สอง มันมีค่าคอมมิชชั่นนะคะ เทรด เทรด index เนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยสอบผ่านได้เร็วขึ้น ได้เงินมากขึ้น เทรดง่ายกว่าเนาะ แล้วเทรดเป็นเวลาด้วยค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราเทรดเราว่างช่วงบ่าย เราก็ไปเทรด จี อี อาร์ สามสิบ ถ้าเราว่างช่วงค่ำเราก็ไปเทรด ยู เอส สามสิบ หรือ เอ็น เอส สาม เอ็น เอส เอ็น เอส ร้อยแทน นะคะ เราไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟทั้งวันนะคะ win rate สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ให้ดูแล้ว สอบผ่านกองทุนเนี่ยได้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งวันเนาะ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นว่าไปเอา สองหมื่น กว่าเหรียญเนี่ยใช้เวลา ห้า วัน นะคะ ห้า วันก็ได้มา สองหมื่น กว่าเหรียญ แต่ก็เทรดไม่ถึง ห้า วันนะคะ รู้สึกว่าน่าจะเทรดไปประมาณ สี่ วันมั้ง อ่า แล้วก็หยุดพอครบ สองหมื่น ก็ ก็ ก็พอรู้ตัวว่าได้ สองหมื่น กว่าก็หยุดแล้วก็เพื่อเราไปเอานะคะ แล้วที่สำคัญก็คือจะมีไลฟ์เทรดสดด้วยในกลุ่ม ในกลุ่ม Facebook นี้เนาะ ก็คืออาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวัน แต่อาจจะอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรก็ตาม หรืออาจจะแบบ ก็คืออย่างน้อยก็คงจะประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้เทรดไปด้วยๆไปพร้อมๆกันเนาะ และมีกลุ่มไลน์พูดคุยปรึกษา ให้ด้วยนะคะ ติดปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย สามารถ สอบถามเข้าไปในกลุ่มไลน์ได้ ก็จะมีทีมงานคอยดูแลตลอดการการสอนการสอบได้เลยเนาะ และที่พิเศษสุดๆเลย สิบท่านแรกนะคะ ที่สมัครเข้ามาเนี่ย หนึ่งเลย เราจะให้พอร์ตกองทุนเนี่ย Funding Pips ของของที่เราสอบเนี่ยค่ะ ห้าพัน เหรียญเนาะ โดยการที่ คุณไปสมัครพอร์ต ห้าพัน เหรียญมา จ่ายไปเท่าไหร่เราจ่ายคืนให้เท่านั้นนะคะ สอง คุณจะได้ห้องส่งสัญญาณเทรดนะคะ จุดเข้ามาแล้ว บางทีเราไม่ได้เฝ้าจอ เราแค่ดูในไลน์ เราก็รู้ละ เราก็ค่อยเข้าไปเปิดโทรศัพท์ดูว่า อ่ะ โอเค จุดเข้ามาละ น่าเข้าไหม กราฟดูเป็นยังไงนะคะ ก็คือตามระบบที่เราเรียนกันเลยเนาะ มันจะทำให้ลดเวลาในการเฝ้าหน้าจอ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ สาม ให้ อี เอ Trade Manager ไปด้วย สำหรับคำนวณเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่จะต้องใช้ risk risk per trade เนาะ เอ่อ คำนวณ lot size อาร์ อาร์ เราสามารถดูได้เลยว่าเราจะสามารถ ที พี ได้เงินเท่าไหร่ เอส แอล เราจะเสียเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง อ่า อี เอ ตัวนี้สำคัญมากและทุกคนควรจะเป็นจะต้องมีเนาะ สนนราคาทั้งหมดที่บอกมานะคะ คอร์สนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถ้วน นะ ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ เป็นราคาที่สมเหตุสมผลเนาะ เพราะว่าเราจะอยู่ดูแลกันไปยาวๆนะคะ แล้วก็ได้สอบพอร์ตไปกองทุนไปพร้อมๆกันด้วยเนาะ ก็คืออาจจะเริ่มจากพอร์ตเล็กไปก่อน พอได้กำไรจากพอร์ตเล็กก็ค่อยไปสมัครพอร์ตใหญ่ก็ได้เหมือนกันเนาะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านมาเรียน กันเยอะๆนะ เพราะว่ากว่าจะกลั่นกรองออกมาได้เนี่ย ต้องใช้ประสบการณ์ใช้เอ่อ หลายๆอย่าง ทั้งเวลาเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินเสียทั้งอะไร แต่คุณเสียเงินแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คุณได้สิ่งที่เรากลั่นกรองมาทั้งหมดเนี่ย ไปทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็เราเองก็ยินดีที่จะถ่ายทอดทุกอย่างนะคะ โดยเฉพาะประสบการณ์ในการเทรดดัชนีต่างๆ พวกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราถนัดมากเนาะ โอเคค่ะ อ่า นี่ไง โปรโมชั่นพิเศษ สิบ ท่านแรกเนาะ นะคะ ได้พอร์ตกองทุน ห้าพัน เหรียญของ Funding Pips ห้องส่งสัญญาณเทรดเมื่อเงื่อนไขเข้าระบบเนาะ อี เอ Trade Manager ช่วยออกเรื่องล็อต แล้วก็ Money Management นะคะ น่าสนใจนะ เริ่มเรียนวันแรกวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ อย่า อย่า ใครสนใจก็รีบสมัครเข้ามาเนาะ ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาความรู้ดีๆเข้ามาแบ่งปันเนาะ เอ่อ อาจจะเป็นเทรดดัชนีละกัน ใครเทรดดัชนีคู่ไหนอยู่บ้าง ยู เอส สามสิบ เนส หนึ่งร้อย เอ่อ หรือว่า จี อาร์ สามสิบ หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยว่าเทรดคู่ไหนอยู่บ้าง หรืออยากจะเอาเทคนิคในการเทรดทอง หรือว่าคู่เงินค่ะ คู่เงินคู่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ข้างใต้คลิปนี้นะคะ จะได้รู้และก็จะได้เอาข้อมูลเนี่ยไปเอ่อทำเนื้อหามาให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะ ส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวเออคลิปหน้ามารีวิวไอ้นี่ดีกว่า รีวิว funding อ่ากองทุน Funding Pips ว่าเป็นยังไง ถอนเร็ว โอเคเลย ถอนเร็วได้เงินจริง นู่นนี่นั่นเนาะ ดีดีค่ะ เพราะถอนเร็วมันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะเราไม่ต้องมานั่งรอเป็น สามสิบ วันก็กว่าจะได้สอบผ่านแล้วกว่าจะได้ถอน เพราะไม่รู้มันจะปลิวไปเมื่อไหร่อีกเนาะ เราได้ประสบการณ์มาแล้วจาก เอ็ม เอฟ เอฟ นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยว ใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน